สวัสดีครับผมก้องสรวิสุบุญครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาร่วมกันปฏิบัติภารกิจตามหาบ้านครับกับโครงการบ้านเดี่ยวซีรีนเพชรเกษมพุทธมนตลสาย3ครับหนึ่งในโครงการบ้านของปรินซีรีตามเข้ามาเลยครับ ซีรีนเพ็กเกษมพุทธพนธ์สายสามนะครับเป็นโครงการบ้านเดี่ยว2ชั้นครับสไตล์โมเดิร์นโฮมขนาด4ห้องนอนแล้วก็3ห้องน้ำนะครับเขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยแตกต่างจากทุกที่ที่เราเคยสัมผัสกันมาครับเพราะว่าซีรีนเขาเข้าใจทุกความต้องการของคุณจริงๆจึงคัดสรรเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นนะครับเอาละครับเรามารีวิวกันดีกว่านะครับว่าซีรีนเขาเข้าใจทุกความต้องการของเราจริงๆหรือเปล่าโครงการบ้านเดี่ยวซีรีนใส่ใจทุกรายละเอียดครับ ตัวบ้านมีกระจกรอบด้านเพื่อให้คุณชื่นชมสวนหย่อมสีเขียวท้องฟ้าและสายน้ำได้365วันส่วนประตูห้องครัวก็เป็นประตูกระจกแบบบานเลื่อนป้องกันเกินรบกวนแต่ไม่ทำให้บ้านดูทึบและอึดอัดความใส่ใจของปรินซิลิยังรวมถึงการแบ่งพื้นที่ชั้นล่างเป็นห้องนอนหนึ่งห้องสำหรับสมาชิกผู้สูงวัยที่เดินขึ้นลงบันไดไม่สะดวกอีกด้วยนะครับอีกหนึ่งจุดเด่นของบ้านก็คือ p r i v a t e zone บริเวณชั้นบนนี่แหละครับผมเชื่อว่าจะต้องเป็นมุมโปรดของทุกๆคนในบ้านแน่ๆ เพราะออกแบบให้มุมนี้เป็นพื้นที่ส่วนรวมของสมาชิกในบ้านสําหรับพื้นที่ส่วนตัวของทุกคนในครอบครัวก็มีนะครับทางห้องนอนสําหรับสมาชิกตัวน้อยของบ้าน2ห้องและห้องนอนใหญ่ที่โอดโถงและมุมนี้เลยครับสาวๆชอบแน่นอน Walk-in c l คร e t ที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำให้ความเป็นส่วนตัว we love, we we นี่เลยครับสวนหย่อมลอยฟ้า วาดภาพตามผมนะครับเช้าเช้าตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยเจอกับพื้นที่สีเขียวแบบนี้นะครับรับลมเย็นๆกับไอแดดกรุ่นๆทั้งหมดนี้อยู่ในห้องนอนของตัวเองครับการเลือกซื้อบ้านสักหลังเรื่องทำเลที่ตั้งก็สำคัญนะครับซีรีนเพชรเกษมพุทธมนทนสายสามคือความลงตัวระหว่างชีวิตสงบเป็นส่วนตัวกับชีวิตทำงานจริงๆครับสะดวกสบายกับทุกเส้นทางเข้าออกไม่ว่าจะเป็นถนนเพชรเกษม ถนนพุทธมนตรสายสาและถนนบรมราชชนนีที่นี่อยู่ใกล้แหล่งช้อปปิ้งอย่างบอบางแครครับบิ๊กซีเพชรเกษมโรงเรียนเด่นล่าและมหาวิทยาลัยธนบุรีครับโอ้เรียกว่าเป็นทำเลที่ตั้งที่ดีจริงๆนะครับโอ้โหเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกออกแบบบ้านก็ทันสมยัยเข้ากับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่จริงๆอีกทั้งยังจะมีสโมสรอนนะครับมีสวนส่วนกลางแล้วก็สระว่ายนะ้ําที่กันมันจะก่อสร้างเร็วๆนี้ด้วย พอเสนอบ้านเดียวดีๆแบบนี้เนี่ยได้ใจผมไปเต็มๆเลยครับในราคาเริ่มต้นเพียง5ล้านกว่าบาทเท่านั้นเองครับลองไว้เข้ามาชมบ้านตัวอย่างกันนะครับหรือว่าจะตามไปรีวิวกับโครงการอื่นๆของปริมสิริก็ได้แต่ว่าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ We we love, we care, we care.